แท็บเล็ตเครื่องที่อยู่ตรงหน้าแอมเครื่องนี้นะคะเรียกได้ว่าแทบจะแทนโน้ตบุ๊กได้แล้วค่ะ รุ่นนี้คือ Samsung Galaxy Tab S สิบ เอฟ อี รุ่น Plus นะคะ ซึ่งเครื่องนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้แอมพาทุกคนไปรีวิวใช้งานพร้อมๆกันเลยค่ะ Samsung Galaxy Tab S สิบ เอฟ อี นะคะ ในรุ่นทั้งรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Plus นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีในรุ่น Plus มารีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันในวันนี้ว่าประสิทธิภาพการใช้งานของเขาเป็นอย่างไรค่ะ โดยส่วนตัวของแอมนะคะ จากที่ได้ลองใช้งานเครื่องนี้มาเนี่ยรู้สึกว่า Samsung Galaxy Tab S สิบ เอฟ อี Plus เนี่ยเป็นแท็บเล็ตนะคะที่มีความเหมาะสมกับคนที่ต้องการใช้งานแท็บเล็ตในด้านของการทำงานที่มีความจริงจังมากขึ้น อาจจะเป็นคนทำงานหรือวัยเรียนก็ได้ ที่จะต้องมีการทำสไลด์ Presentation บ่อยๆ อยากได้แท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอใหญ่หน่อยนะคะ จะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีตัวเครื่องที่มีสเปคแรงหน่อยเผื่อทำงานในด้านอื่นๆ อย่างเช่นตัดต่อหรือว่าดูหนังฟังเพลงนั่นเองค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง สิบสาม นิ้วเลยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะที่เน้นในด้านของการจดโน้ตแล้วก็พกพาคล่องตัวมากๆ ไม่ค่อยใช้งานจริงจังมากเท่าไหร่ เน้นใช้บางแอปพลิเคชันอย่างเช่น YouTube หรือว่าจดโน้ตอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แอมก็คงแนะนำเป็นในรุ่น Samsung Galaxy Tab S สิบ เอฟ อี แต่ว่าถ้าเป็นสายที่ทำงานหนักจริงๆ แอมว่ายังไงก็คงหนีเครื่องนี้ไม่พ้นนะคะ เพราะว่าครบเครื่องมากๆ ทั้งในด้านของตัวเครื่องเองนะคะ ที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่สเปคดีนะคะ รวมทั้งมี เอ ไอ เข้ามาช่วยหลายส่วนภายในตัวเครื่อง และที่สำคัญนะคะในด้านของอุปกรณ์เสริมก็ช่วยเสริมให้เครื่องนี้เนี่ยครบเครื่องไปอีก ไม่ว่าจะเป็นตัว S Pen หรือว่าตัวคีย์บอร์ดแบบนี้นะคะ ซึ่งตัว S Pen เนี่ยจะมีแถมมาให้ค่ะ แต่ว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการซื้อเพิ่มนั่นเอง ทีนี้นะคะเดี๋ยวแอมจะพาทุกคนมารีวิวในเชิงว่าถ้าซื้อเครื่องนี้มาด้านไหนบ้างที่คุณพลาดไปไม่ได้ แล้วก็เป็นด้านที่ควรจะใช้งาน พร้อมทั้งแทรกสเปคไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ โดยสิ่งแรกนะคะที่แอมรู้สึกประทับใจนะก็คือเครื่องนี้เป็นแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ค่ะทำงานก็คล่องในด้านของความบันเทิงเนี่ยก็ถือว่าตอบสนองได้ดีมากๆเลย รุ่นนี้นะคะจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ จอเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่น เอฟ อี ธรรมดา ตัวนั้นจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว อันนี้ต้องเลือกแล้วว่าคุณชอบสไตล์แบบไหน แต่สำหรับแอมถ้าเป็นการทำงานที่จะต้องใช้เครื่องนี้ทำงานไปด้วย ส่วนตัวแอมก็คงชอบหน้าจอใหญ่ เพราะทำให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น สิ่งที่ได้แถมมากับหน้าจอใหญ่นะคะ ก็จะมี สอง เรื่อง ข้อดีเลยคือตอบโจทย์ด้านความบันเทิง มีจอที่สวยแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องแลกมาก็คือน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นค่ะ แต่จากที่แอมได้ลองพกพาเขาไปไหนมาไหนไปใช้งานข้างนอกนะคะ อันนี้พกไปรวมกับเคสคีย์บอร์ดก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากจนเกินไป ยังรู้สึกว่าเบากว่าการพกโน้ตบุ๊กออกไปไหนมาไหนนั่นเองค่ะ หน้าจอของเขานะคะมาพร้อมกับความละเอียดนะคะอยู่ที่ สองพัน แปดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย พิกเซลค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ค่ะ ส่วนตัวหน้าจอจากที่แอมได้ลองใช้งานนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยก็สวยในระดับหนึ่งเลยค่ะ สีสันชัดเจน จอสีสดสวยดีนะคะ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับลำโพงถึง สี่ ตัวด้วยกันนะคะ อยู่ที่บริเวณด้านข้างตัวเครื่อง ถ้าเราวางตัวเครื่องในลักษณะแนวนอนนั่นเองก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ฉะนั้นเวลาคุณนำมาใช้เขาในด้านของความบันเทิงอะค่ะ ในเรื่องของทิศทางเสียงมันจะให้ทิศทางเสียงที่ดีกว่าแท็บเล็ตทั่วๆไปที่เราเห็นกันในท้องตลาดค่ะ เสียงเนี่ยจะมีมิติมากกว่า และตัวคุณภาพเสียงเองของเครื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดี เสียงดังกระหึ่มมากๆนะคะ ฉะนั้นภาพและเสียงที่ออกมาจากเครื่องนี้เป็นอย่างไร ถ้าพูดแอมคงคิดว่าคงจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็ถ้าดูไปพร้อมๆกันตอนนี้นะคะ คือตอนนี้แอมใส่เป็นเคสที่เป็นคีย์บอร์ดอยู่ ตัวเครื่องจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นสีเทาแบบนี้ ในไทยเนี่ยจะมีแค่สีเทาอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน global ที่ขายที่อื่นก็อาจจะมีสีอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าสีเทาก็ดูเท่ดี ดูเรียบดีนะคะ ไม่หวือหวามาก แต่ว่าดูน่าใช้งานเช่นเดียวกันทีนี้ตัวเคสคีย์บอร์ดของเขาอะค่ะ ที่แอมชอบเลยก็คือมันจะมีที่เก็บ S Pen แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆ เพราะว่า S Pen ตัวนี้เนี่ยมันสามารถแปะกับหลังตัวเครื่องในลักษณะที่เป็นแม่เหล็กแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งการแปะเป็นแม่เหล็กแบบนี้แลกมาด้วย S Pen หายตลอดเวลาไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีแบบมันก็หลุดร่วงลงไปบ้างอะไรแบบนี้ แต่ว่าเคสตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ในด้านของการทำงานอยู่แล้ว แอมก็แนะนำให้ซื้อเคสคีย์บอร์ดมาใช้งานร่วมกันเพิ่ม มันจะได้แบบครบฟังก์ชัน full option มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิวตัวคีย์บอร์ด เดี๋ยวเราดูตัว S Pen กันก่อน ตัว S Pen รุ่นนี้อย่างที่บอกค่ะ ว่าสามารถแปะเป็นแถบแม่เหล็กด้านหลังตัวเครื่องแบบนี้ได้ แต่ว่าการแปะเนี่ยไม่ใช่การชาร์จไฟนะคะ เป็นการแปะเพื่อเก็บ S Pen เฉยๆ รุ่นนี้ไม่ต้องชาร์จไฟ ฉะนั้นมันจะเป็นข้อดีมากๆ สำหรับน้องๆ นักเรียน นักศึกษาที่จะต้องทำการ short note หรือว่า take note ยาวๆ ตลอดทั้งวัน เพราะว่าแอมอะไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคนเลยนะที่เวลาแบบเขาซื้อแท็บเล็ตอะเขาจะมีปัญหาหนึ่งก็คือปากกาที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันหมดระหว่างวัน แล้วเกิดปัญหาพลุงพลังระหว่างตัวปากกากับสายชาร์จกับตัวเครื่องทำให้เวลาจดโน้ตเนี่ยให้ความรู้สึกแบบไม่สะดวกสบายในการใช้งานเท่าไหร่ แล้ววันหนึ่งบางทีเรียนเจ็ดคาบแปดคาบเก้าคาบเรียนเสริมเรียนเพิ่มอีกนะคะ ก็ทำให้จะต้องชาร์จไปใช้ไปไม่สะดวกเลย แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องชาร์จนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งพอไม่ต้องชาร์จมันไม่ใช่การเชื่อมต่อแบบบลูทูธพอไม่ใช่บลูทูธมันก็อาจใช้ฟังก์ชันบางฟังก์ชันที่มีใน S Pen รุ่นอื่นๆไม่ได้นั่นเองค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่คุณซื้อไปแล้วคุณควรจะต้องใช้นะคะ ก็คือ Samsung Note แอมรู้สึกว่ามันดีมากๆที่ Samsung มีแอปพลิเคชันตัวนี้ให้ใช้ในกลุ่มของแท็บเล็ตเพราะว่าหนึ่งเลยข้อดีของเขาก็คือคุณไม่ต้อง Subscribe รายปี คุณไม่ต้องเสียเงินเพื่อซื้อแอปพลิเคชัน คุณสามารถใช้งานได้แบบฟรีๆไปตลอดชีวิตนั่นเอง แล้วในแอปพลิเคชันนี้เองก็ค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาสามารถจดโน้ตได้แบบ smooth มากๆ ยิ่งใช้งานร่วมกับ S Pen เนี่ยต้องบอกว่าเขียนลื่น เขียน smooth สามารถวางมือแล้วก็เขียนได้ด้วย แต่สิ่งที่แอมชอบมากกว่านั้นนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจดโน้ตเป็นลายมือของเราแล้วรู้สึกว่า ลายมือของเราก็พอสมควรนะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ เราสามารถแปลงตัวอักษรลายมือของเราให้เป็นเทคเหมือนกับตอนเราพิมพ์ได้ด้วย ก็จะดีในแง่ของการจัดระเบียบโน้ตของเราให้มันมีระเบียบมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมรู้สึกว่าอันนี้ดีมากๆนะคะ ก็คือสมมติว่าเราเป็นอาจารย์ติวเตอร์ใช่ไหมคะ เราซื้อเครื่องนี้มาเพื่อทำงานอยู่แล้วนี่ เราใช้เครื่องนี้ในการทำข้อสอบนักเรียนก็ได้ สมมติว่าเราเขียนพวกสมการทางคณิตศาสตร์ด้วยลายมือของเราเองค่ะ เราสามารถให้ เอ ไอ ช่วยแปลงลายมือของเรานี้เป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ได้ด้วย เพราะว่าถ้าพิมพ์เองเราจะพิมพ์ยังไงอะบางทีคีย์บอร์ดที่ให้มามันก็ไม่สามารถพิมพ์สูตรทางคณิตได้ อันนี้เราเขียนลายมือเลย แล้วเราก็แปลงเขาเป็นเทคได้ด้วย เอ ไอ นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ควรจะต้องลองใช้นะคะก็คือเราสามารถนำพวกเทคต่างๆอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเป็นภาษาอังกฤษเราเอามาวางในโน้ตนะคะ ก็สามารถให้เขาแปลภาษาได้ทันทีค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่สะดวกมากๆ ช่วยลดขั้นตอนอย่างบางทีอาจจะต้องไปแปลก่อนแล้วค่อยมาวางในโน้ตอีกที อันนี้ก็แปลในโน้ตได้โดยตรงเลย รวมทั้งถ้าเราจดโน้ตไปแล้วเนี่ยเรามีไฟล์เสียงของอาจารย์ หรือว่าจะอัดสดก็ได้นะคะ เราสามารถอัดพวกเสียงหรือแทรกไฟล์เสียงลงไปในโน้ตของเราได้ด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาค่ะ บางทีเรามีโน้ตอยู่แล้ว เราเพิ่มเสียงอาจารย์ลงไป มีส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ เราอาจจะฟังเสียงอาจารย์ควบคู่ไปพร้อมๆกันก็ได้ ฟีเจอร์ต่อไปนะคะที่ควรใช้มากๆค่ะ ก็คือการเขียนลงไปบนหน้าจอแบบเร็วๆได้เลยค่ะ สมมติว่าอาจารย์มี quiz ที่พูดขึ้นมาแบบเร็วๆ หรือว่าลูกค้าบีบงานเพิ่มเติมจะต้องจดด่วนค่ะ เราสามารถจับภาพหน้าจอแล้วเขียนลงไปบนหน้าจอได้ทันทีค่ะ จากนั้นเราสามารถเซฟเป็นไฟล์ภาพเพื่อไปอ่านต่อทีหลังได้ทำให้สะดวกมากๆ ไม่ต้องเปิดแอปเปิดโน้ตเปิดทีละหน้านะคะ อันนั้นอาจจะเสียเวลาไป อันนี้คือเขียนบนหน้าจอได้เลย ฟีเจอร์ต่อมาคือ เอ ไอ Select ค่ะ เอ ไอ Select เนี่ยแอมชอบมากๆเลย เพราะว่าบางทีเรามี ไฟล์นะคะที่แบบมันอาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เราไม่สามารถเซฟรูปได้นะคะแล้วก็บางทีจะต้องไปทำ Presentation ต่อก็ต้องไปหาฟีเจอร์ที่เอาไว้ crop ภาพ crop ภาพเสร็จแล้วก็ค่อยไปวางไฟล์ ซึ่งเราสามารถใช้ เอ ไอ Select ค่ะในการวงในส่วนที่เราต้องการ แล้วก็นำไปใช้ต่อได้ทันทีคือเซฟเป็นรูปภาพก็ได้ ไปทำเป็นภาพ GIF ก็ได้ หรือว่าจะคัดลอกข้อความในนั้นเพื่อไปใช้งานต่อแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน นอกจากตัว เอ ไอ Select แล้วนะคะ ก็จะมี Circle to Search ค่ะ ที่จำเป็นจะต้องใช้งานนะ เพราะว่ามันทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นค่ะ เราสามารถใช้ S Pen เนี่ยวงเป็นวงกลม Search แบบเร็วๆได้เลย ถ้าเราต้องการที่จะหาข้อมูลสิ่งต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอของเรานั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่แอมยกให้เป็นฟีเจอร์ที่แอมรู้สึกว่าแอมชอบมากๆเลยนะคะ บนเครื่องนี้ก็คือฟีเจอร์การแปลภาษาค่ะทุกคน บางทีเราอ่านหน้าเว็บไซต์ค่ะ เพื่อหาข้อมูลมันอาจจะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นภาษาอื่นๆ เราสามารถใช้ S Pen ตัวนี้นะคะ เลือกหมวดแปลภาษาก่อน แล้วก็ชี้ไปในสิ่งที่เราต้องการจะแปลนะคะ เขาก็สามารถแปลให้เราได้แบบรวดเร็วทันใจทันทีด้วย ไม่ต้องแบบ Copy เอาไปวางใน Google Translate ให้เสียเวลาเลย ก็สะดวกต่อการอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้ติดแบบนิยายจีนทุกคนบางทีมันก็มีแบบคำจีนบ้าง อันนี้ก็คือใช้ S Pen จี้ไปเลย แอมก็แบบโอ้ฟินเลยอ่านนิยายได้แบบเพลินๆมากๆค่ะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่าอ่านหนังสือแบบนานๆเกินไปแล้วเมื่อยตาบางทีเทคมันเยอะนะคะ เราให้เขาอ่านออกเสียงให้เราได้ด้วยนะคะ เวลาเราใช้งานบนอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สะดวกเช่นเดียวกัน
Samsung Galaxy A twenty-five and Galaxy Tab S six Lite two thousand twenty-four get One U I seven update with Android fifteen. It took Samsung a very long time to finally start rolling out One U I seven based on Android fifteen to its devices, but
ในด้านของการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าการแต่งภาพเนี่ยก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ถ้าซื้อไปอยากให้ลองเล่นกันนะคะ เขาจะมี Best Face นะคะ ก็คือการเลือกใบหน้าของเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหนึ่งเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีการลบวัตถุที่สามารถลบได้จากในฟีเจอร์ตัวเครื่องค่ะ มีเบลอพื้นหลัง แล้วก็มี Remaster นะคะ ก็คือทำให้ตัวภาพเนี่ยมันชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยตามที่เราต้องการ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อตัวเคสคีย์บอร์ดมาใช้งานคู่กัน มันก็จะมีอีกหนึ่ง hotkey ที่เป็น เอ ไอ ก็คือตัว Gemini อยู่ที่ตัวคีย์บอร์ดเลยค่ะ ทำให้สะดวกสบายต่อการเรียกตัว Gemini เนี่ยมาสอบถามข้อมูลก็เปิดใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เองถ้าเกิดว่ามีงบถึงแอมก็อยากให้ซื้อนะ เพราะว่ามันทำให้การใช้งานในรูปแบบของการทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยทำให้เวลาแอมทำงานที่จริงจังอย่างเช่นทำสไลด์ Presentation นะทำได้สะดวกมากขึ้นมากๆ ระยะห่างระหว่างแป้นพิมพ์กำลังดีค่ะ แล้วก็ระยะความบุ๋มเนี่ยพิมพ์สะดวกดี จะมีข้อสังเกตตรงที่เขาไม่ได้มี trackpad มาให้ค่ะ แต่ว่าในแง่ของการพกพาการไม่มี trackpad อ่ะก็จะทำให้การพกพาเนี่ยสะดวกมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือเขาไม่มีคีย์ไทยมาให้ ถ้าคุณเป็นคนที่พิมพ์ไทยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ อาจจะต้องใช้ถ้ายากหน่อยก็คือซื้อสติกเกอร์ภาษาไทยมาแปะนั่นเอง ต่อมามาดูในด้านของ performance chipset ของตัวเครื่องกันบ้างนะคะ รุ่นนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็นตัว Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะคะ ในแง่ของความเร็วแรงเนี่ยเร็วแรงพอสมควรเลย ซึ่งจะมีความแรงกว่าตัว Samsung Galaxy Tab เอส สิบ เอฟ อี อยู่พอสมควรนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเลยว่ารุ่นนั้นจะเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงจดโน้ตทั่วไป รุ่นนี้จะทำอะไรได้มากกว่า โดยถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Tab เอส เก้า เอฟ อี Plus เนี่ยต้องถือว่าแรงขึ้นกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในด้านของการทำงานทั่วไปลื่นไหลอยู่แล้ว ในด้านของการทำงาน multitask อย่างที่แอมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป อันนี้ทำได้สบายๆ โดยที่ไม่มีอาการหน่วงหรือว่ากระตุก คุณสามารถเปิดสองหน้าจอทำงานพร้อมกันได้ คุณสามารถเปิดสามหน้าจอทำงานพร้อมๆกันได้ โดยที่ไม่กระตุกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้งานที่ยากขึ้นกว่านี้อย่างเช่นการตัดต่อนะคะ ตัวนี้สามารถตัดต่อวิดีโอที่มีความยาวมากขึ้นได้ มีไทม์ไลน์ที่มีความซับซ้อนได้ ในความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี นะคะ ก็สามารถตัดต่อได้ลื่นไหลดี ถ้าจะซื้อมาใช้งานด้านนี้ด้วย เครื่องนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ รวมไปถึงในด้านของการเล่นเกม ถ้าเป็นเกมออนไลน์ทั่วๆไป พับจี อาร์ วี เล่นได้ลื่นมากๆบนเครื่องนี้นะคะ ค่อนข้างปรับตั้งค่าได้สูง อาร์ โอ วี Frame Rate สูงได้เลย แต่จะมีข้อสังเกตตรงที่หน้าจอมีขนาดใหญ่ค่อนข้างมาก ถ้าคุณไม่ได้ใส่เคสในลักษณะที่ตัวเครื่องตั้งอยู่แบบนี้ เล่นยากมากนะคะ บังคับตัวละครยากมาก ฉะนั้นแนะนำเป็นเกมที่ไม่ต้องควบคุมตัวละครมากจนเกินไป หรือว่าถ้าคุณจะใช้เล่นเกมที่กินกราฟิกหนักขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Genshin Impact ตัวนี้สามารถเล่นได้ลื่นในการตั้งค่าระดับต่ำไปจนถึงปานกลาง ไม่แนะนำในระดับสูง เพราะว่าอาจจะมีการกระตุกในบางช่วงนั่นเอง แล้วก็แรมรอมของรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สอง สเปคด้วยกัน ก็ลองเลือกดูตามความเหมาะสม แล้วก็กำลังการซื้อได้เลยถ้าคุณอยากได้นะคะ ก็จะมีรุ่นที่เป็นแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ แล้วก็รุ่นที่เป็นแรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสายทำงานนะคะ อยากให้ตัวเครื่องเนี่ยมี feeling การใช้งานที่คล้ายกับคอมมากยิ่งขึ้น เราสามารถเลือกใช้งานในโหมดที่ชื่อว่า Samsung DeX ได้ด้วย ซึ่งพัฒนามาไกลมากตอนนี้นะคะ ไม่ต้องรอโหลดนานอีกต่อไป เปิดปุ๊บใช้งานได้ทันทีค่ะ ในโหมดนี้เนี่ยหน้าตา ยู ไอ ของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายกับโน้ตบุ๊กค่ะ ในแง่ของการใช้งานมันสะดวกตรงที่มันสามารถเปิดหลาย ๆ หน้าต่างพร้อมกันได้ทำให้เวลาทำงานอะทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะรองรับ Wi-Fi หก อี ค่ะ รองรับ Bluetooth ห้าจุดสาม นะคะ รองรับตัว ยู เอส บี Type C ส สองจุดศูนย์ ค่ะ รวมทั้งในรุ่นที่เป็น ห้าจี เนี่ยเขาจะรองรับตัว จี พี เอส ด้วย แล้วก็การใช้งาน ห้าจี นะคะก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง Nano SIM แล้วก็ eSIM เลยค่ะ มาดูที่ตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนตัวแอมชอบกล้องเขาเป็นกล้องที่มีมุมมองที่กว้างค่ะ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางในลักษณะที่เราวางเครื่องในลักษณะแนวนอนนะคะ ฉะนั้นถ้านำมาใช้ประชุมออนไลน์หรือว่าวิดีโอคอลเนี่ยค่อนข้างดีค่ะ เก็บภาพเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในเรื่อง skin tone ความชัดของตัวกล้อง ส่วนตัวถ้าเกิดว่าให้เทียบกับใน iPad ในกลุ่มของ เอ็ม สาม นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการเทียบกันแอมชอบตัวกล้องของ Samsung ตัวนี้มากกว่า รู้สึกว่ากล้องเนี่ยเก็บ detail ดีกว่า กล้องหน้าชัดกว่านั่นเองถึงแม้ว่าความละเอียดจะเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันค่ะมาต่อกันที่แบตเตอรี่ค่ะ แอมว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างเหมาะสมกับการเป็นแท็บเล็ตสำหรับการทำงานนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ จากที่แอมได้ลองใช้นะคะ มีเปิดบ้างปิดบ้างตอบเมลบ้างดูโซเชียลมีเดียสลับกันไปมาตลอดทั้งวันจะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆนักเรียนที่จะต้องใช้งานตั้งแต่ แปดโมงเช้าก็สามารถใช้งานได้ถึงตอนเย็นค่ะ คนที่ออกไปทำงานข้างนอกไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ก็ได้ค่ะ ก็สามารถพกแค่เครื่องนี้ออกไปใช้งานข้างนอกได้เลย แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จเร็วค่ะ รุ่นนี้สามารถรองรับการชาร์จเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ เอฟ อี Plus นะคะ ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง สเปคด้วยกันค่ะ สเปคที่เป็น แรม แปด เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แล้วสเปคที่เป็น แรม สิบสอง เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของเรา แล้วก็ตามกำลังการซื้อของเราได้เลยนะคะ ก็เป็นแท็บเล็ตที่ต้องบอกว่าจอใหญ่ประสิทธิภาพดี แล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในด้านของการทำงานหลากหลายส่วนมากๆค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่กำลังตัดสินใจซื้อเนี่ยเดิมทีเป็นคนที่ใช้ Samsung อยู่แล้ว มีอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น หูฟัง Samsung นาฬิกาของทาง Samsung มาใช้งานคู่กันเนี่ยต้องบอกว่าครบเครื่องดีค่ะ เชื่อมต่อกันแบบเรียลไทม์ดีมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ วันนี้แอมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ